นี่คือนาฬิการุ่นใหม่ที่มาพร้อมลูกเล่นบนหน้าปัด และครั้งแรกกับตัวเรือนสุดเบา วัสดุไทเทเนียม บนตัวเรือนทรง Odyssey ของทางแบรนด์ Boldr ประเทศสิงคโปร์ รุ่นนี้จะพิเศษแค่ไหนไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Boldr นะครับผมจากประเทศสิงคโปร์แล้วก็อันนี้เป็น มาโมเดลที่ทำเป็นพิเศษร่วมกับองค์กร Marine Genome Project นะครับผมซึ่งเป็นชื่อองค์กรนะครับ หรือว่าที่ย่อๆนะครับก็คือ MGP นะครับผมนี่ครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ทางแบรนด์ของ Boldr เนี่ยใช้ตัว Boldr ตัวเคส Odyssey 40 มิลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับวัสดุใหม่ ต้องเล่าความเป็นมาของตัวโปรเจกต์อันนี้ก่อนนะครับ ก็ตัว Marine Genome Project เนี่ยจริงๆ มันจะเป็นองค์กรทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เขาจะเก็บตัวอย่างทางชีววิทยาพวกนี้นะครับผมที่อยู่ใต้น้ำทะเลเนี่ยขึ้นมาศึกษานะครับผมเขาก็จะพยายามเก็บตัวอย่าง DNA เนี่ยมาศึกษาทั้งหมดนะครับผมก็มีทีมงานอยู่ทั่วโลกนะครับ ก็ตัวโปรเจกต์อันนี้เริ่มต้นที่จากทางอเมริกานะครับผมแล้วก็ทางแบรนด์ Boldr เนี่ยก็ได้ใช้เจ้าของโปรเจกต์เลยนะครับ ก็คือคุณเดวิดมูนะครับผม เป็น brand ambassador ของรุ่นนี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปขึ้นเป็นรูปให้ดูนะครับผมที่เขาใช้ใส่ตัวแบรนด์ Boldr ตัวนี้นะครับผมในการดำน้ำทดสอบนะครับผมในถ้ำ ที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับที่รัฐฟลอริดานะครับผมนี่ จะขึ้นให้ดูนะครับ ก็เป็นการใส่จริงนะครับในการดำน้ำจริงๆเข้าไปจากปากถ้ำประมาณสัก 20-30 เมตรนะครับผมเป็นการทดสอบ การดำน้ำใต้ทะเลนะครับนะครับสำหรับ Boldr รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นอยู่ในตัวเรือนทรง Odyssey 40 มิลนะครับผมแล้วก็วัสดุอย่างที่บอกครับ มันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงตรงที่ Odyssey เนี่ยไม่เคยทำวัสดุไทเทเนียมมาก่อน สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นวัสดุไทเทเนียมทั้งเรือนเลยนี่ครับ ตัวเรือน bezel สายนะครับผมจะเป็นไทเทเนียมหมดเลยที่จับดูตอนนี้คือรู้สึกว่าเบามากๆนะครับทั้งๆที่ตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้ดีไซน์ออกมาบางอะไรมากนะครับผมก็เป็นไซส์ ปกติสำหรับในการดำน้ำนี่ครับ กันน้ำได้300 เมตรนะครับ วัสดุจะเป็นไทเทเนียมเป็นแบบขัดด้านทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าลองดูที่ตัวสายที่ตัวเรือนนะครับผมเหลี่ยมมุมก็เป็นเหมือนเดิมนะครับดีไซน์ของตัว Odyssey ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์อยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้จะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ 45 มิลประมาณนี้ ตอนนี้ย่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทาบให้ดู น้ำหนักอย่างที่บอกครับพอเป็นไทเทเนียมทั้งตัวเรือนทั้งสายเนี่ยใส่ติดข้อมือได้ค่อนข้างที่จะดีมากใครๆที่เคยดูตัวBoldr Venture มาก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นตัวเรือนไทเทเนียมก็น้ำหนักผมว่า ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนื่องด้วย Venture เนี่ยมันจะไม่ได้โชว์ฝาหลัง ตัวนี้เนี่ยโชว์ฝาหลังด้วยนะครับ ก็ทำให้น้ำหนักมันหายไปอีกหน่อยนึงนะ นี่ครับตัวฝาหลังที่เป็นกระจกเนี่ยมันก็จะเป็นกระจก sapphire ครับตัวฝาหลังเนี่ยจะเป็นกระจกสีฟ้านะครับ อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับผมเนื่องด้วยคอนเซปต์ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ ก็จะมีลายของตัว DNA นะครับผมอยู่ที่ฝาหลังด้วยเป็นลาย paint เอาไว้นะครับผมสวยงามครับ อย่างที่บอกอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Miyota 9000 9015 ความถี่เครื่องเนี่ยอยู่ที่ 28,800 รอบนะครับ ก็จะเป็นความถี่เครื่องที่สูงเท่ากับเครื่องสวิสจากทาง ETA หรือไม่ก็ Sellita นะครับ ก็ถ้าเทียบกับ Seiko รหัส CR หรือว่า NS35 นะครับผมก็จะเป็นเครื่องที่ความถี่ 21,600 รอบเท่านั้น ตัวนี้เนี่ย 28,800 รอบนะครับผมก็จะเป็นเครื่องที่มีความถี่สูงกว่า อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับอยู่ที่ตรงหน้าปัดเลยครับ หน้าปัดถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ มันจะไม่ใช่สีฟ้าธรรมดานะครับ จะเป็นหน้าปัดที่เป็นโปร่งแสงแล้วก็ทำเป็นสีฟ้าไว้ แล้วก็จะมีลายเป็นฟองอากาศนะครับผมอยู่ที่ตัวส่วนของหน้าปัด แล้วก็มีลายที่เป็น รูป paint DNA นะครับผมอยู่ที่ตรงหน้าปัดด้วยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัว paint อันนี้นะครับก็คือตรงหน้าปัดทั้งหมดนี้นะครับ เวลาเข้าที่มืด เราจะเห็นพรายน้ำนะครับผมที่เป็น Swiss Super Lume เนี่ยทั้งส่วนของ marker แล้วก็ตัวส่วนที่เป็น ตัวรูป DNA ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วก็มันเป็นลูกเล่นของตัวนาฬิกาที่ Boldr ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ใครเคยใช้ตัวแบรนด์ Boldr ที่เป็นตัวพวกVenture Undark นะครับผมที่ซ่อนตัวRadium Girl อยู่นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยให้ feel คล้ายๆกัน ก็คือมีการซ่อนตัวพรายน้ำเอาไว้อยู่ที่หน้าปัดนะครับ ซึ่งเป็นลาย DNA เวลาเข้าที่มือจะสวยมากมาดูกันต่อนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องอย่างที่บอกครับ Miyota 9000 นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นลานมือได้แบบนี้นะครับ เป็นประยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ผมกันน้ำ300 เมตรอย่างที่บอกครับ ดึงออกมานอกสุดนะครับ ผมก็แฮกเข็มวินาทีได้เหมือนกับเครื่อง automatic ของทาง Miyota ทั่วไปนะครับผม แล้วก็กดกลับเข้าไปนะครับ วันที่ก็จะมีด้วยนะครับตอนนี้จะอยู่ตรงตำแหน่ง 4 กับ 5 นาฬิกานะครับ ผมก็สามารถที่จะหมุนขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนวันที่ได้แบบนี้ครับ ตัวเครื่องตัวนี้ก็ไว้ใจได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องจากทาง Miyota ตัว 9000 เนี่ยเป็นตัวท็อปของทาง Miyota แล้วนะครับ ก็มีความที่จะคงทนแล้วก็ความแม่นยำค่อนข้างที่จะสวย เซตเข็มนะครับ ก็เข็มชั่วโมงจะเป็นเข็มสีเงินนะครับผม แล้วก็ตัวเข็มนาทีนะครับ ที่เราสังเกตก็คือจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เข็มวินาทีเดินเนียนนะครับ bezel หมุนได้นะครับ 120 คลิกนะครับผม ก็มีความนุ่มพอสมควรครับ จะเป็น bezel วัสดุไทเทเนียมเหมือนกับตัวเรือนไปด้วยเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีสเกลจับเวลาที่ถี่หน่อยตรง 15 นาทีแรกก็ใช้สำหรับการดำน้ำจริงๆนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะ range เวลาดำน้ำอยู่ที่ประมาณสัก 15 นาทีประมาณนี้ เป็นประยมสวยงามนะครับแล้วตัวสายนะครับก็ต้องบอกก่อนอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยของทาง Boldr ที่ใช้วัสดุไทเทเนียมมาทำเป็นสายด้วยนะครับผมตัว Odyssey ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแต่ตัวที่เป็น steel นะครับแล้วก็มีส่วนของตัว Quick Release อยู่ด้านหลังนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้นะกระเดื่องเวลาที่เราจะถอดขั้วสายนะครับ ก็ใช้การบีบมาเลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ก็จะเหมือนกับ Boldr รุ่นใหม่ๆ เกือบทั้งหมดนะครับผมที่จะมีตัว Quick Release ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสายได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ฝาหลังเกลียวนะครับ ก็ตัวเรือนไทเทเนียมทุกอย่างไทเทเนียมหมดเลยนะครับผมนี่ ส่วนตัวบานพับนะครับ ก็จะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆนิดนึงนี่ครับ ก็จะมียังคงมีลาย ที่เป็นตัวลาย DNA นะครับ ที่อยู่ทั้งส่วนของหน้าปัดที่ฝาหลังนะครับผมแล้วอันนี้มาอยู่ที่บานพับด้วยนี่นะครับบานพับแบบบล็อก แบบมีตัวบีบอย่างนี้นะครับ เหล็กหนานะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ส่วนของมีการปรับ Micro Adjust ได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ใช้การขยับกระเดื่องตรงนี้ในการเลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูครับ อึ๊บนี่ครับอึ๊บเนี่ยมันจะเลื่อนออกมาได้แบบนี้ครับ ก็เป็นการปรับสายที่ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็มีอาจจะมีแค่ข้อนิดนึงที่เราต้องใช้การไขออกมาเพื่อที่จะถอดข้อเท่านั้นเองครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค มาดูส่วนของกระจกนะครับ กระจกตัวนี้ตามสเปคเคลมว่าเป็น double dome sapphire นะครับ ก็จะเป็นกระจกที่มีทรงโค้งนิดนึงนะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับผม นี่ครับ ก็กันรอยได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการกันน้ำอย่างที่บอกครับ300 เมตร สบายๆฝาหลังก็เป็น sapphire เหมือนกัน แล้วก็เป็นสีฟ้า นี่นะครับ อย่างที่บอกครับจุดเด่นของรุ่นนี้คือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ ก็ใส่ติดข้อมือได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ผมเท่าที่เคยลองใส่มาตัว Venture Titanium เนี่ยที่ปกติใส่ ก็ค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันเลย ตามสเปคเขาเคลมว่า 120 กรัม รวมสายด้วยแล้วครับ สายแบบที่ยังไม่ตัดแบบนี้นะครับผมก็น้ำหนักอยู่แค่ 120 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนของหน้าปัดทำมาได้สวยครับ มันจะเป็นโปร่งแสงเราจะเห็นเครื่องอยู่ข้างในนะครับ ตัวเครื่องของทาง Miyota นะครับ เราจะเห็นว่ามีจักรต่างๆ เขาจะโชว์มาผ่านทางหน้าปัดได้เลย ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ราคาป้ายนะครับ 27,500 บาทนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ลองมาเช็คได้นะครับ มีส่วนลดต่างๆ นานา ก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 26,000 ประมาณนี้ครับ ถึง 25,500 นะครับผม ก็ใครที่สนใจเข้ามาดูกันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับองค์กรทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผม ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการ อนุรักษ์นะครับผมสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนะครับผมก็ใครที่อยากจะสนับสนุนโปรเจกต์นี้ แล้วก็เป็นเรื่องของตัว story ของตัวรุ่นนี้นะครับผมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย มีลาย DNA มีพรายน้ำลูกเล่นสวยๆนะครับผมก็เข้ามาชมกันได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไว้ในทางเว็บไซต์ร้าน แล้วก็ทาง Shopee ของทางร้านนะครับผมตัวส่วนของแถมมากล่องจะเหมือนกับกล่องไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูแค่ตัว การ์ดนี่นะครับผมนี่ครับ เป็นหน่วยงานที่มีอยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากทางMarine Genome Project นะครับผมในการใช้งานนะครับผมตัวพวกนี้นะครับมีการสแกนต่างๆด้วยนะครับผมว่าเขาร่วมเป็น เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะครับที่จะแถมมาให้ในทุกๆรุ่นอยู่แล้วสำหรับ Boldr นะครับผมก็รุ่นนี้จะได้เป็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปปลาแบบนี้ นี่นะครับผมเป็นสติกเกอร์ของทาง Marine Genome Project ด้วยนะครับผมนี่ลายสวยๆครับ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับตัว Boldr MGP นะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับ สามารถที่จะเข้ามาชมที่ร้านกันได้ครับ ขอบคุณครับ